สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Isuzu All New Mu-X 2020 เลยนะครับสำหรับคันนี้ เราจะเห็นว่าคันนี้นะครับมาใส่ชุดแต่งชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับ ที่เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเป็นแบบนี้นี่เองนะครับของเดิมมาเพียวๆนะฮะใส่ชุดแต่ง 19 ชิ้นนะครับในเซตนะครับจากค่าย Freeform นะครับผมเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ ผมจะให้ดูตำแหน่งในการติดตั้งในแต่ละชิ้นนะครับเริ่มที่ชิ้นหน้าก่อนเลยนะครับ ชิ้นหน้างานเข้ารูปสวยงามนะครับภายใต้แบรนด์นะครับ Freeform เราจะเห็นว่าภายใต้แบรนด์ Freeform เป็นแบบนี้นะครับ สินค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ curve จะอยู่ตรงนี้ฮะ ใต้เซ็นเซอร์หน้าเห็นไหมฮะ มียางรองนะครับกันกระแทกสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัดด้วยเทานะครับ เทาเมทัลลิกแล้วก็ดำด้านนะครับ แล้วก็บรอนซ์นะครับโอ้โหตัดสีมากเลยนะครับตัวนี้มีแดงด้วยนะฮะ สวยงามจริงๆครับชิ้นแรกผ่านไปนะครับ ขาดไม่ได้นะครับตัวหนังสือ Redefine ครับนิยามใหม่ของการแต่งรถนะครับ นี่ฮะเป็นตัวหนังสือ3มิตินะฮะ หยอดแดง1ตัวนะฮะนี่ฮะเป็นปั๊มนูนเลยนะครับ มีทั้งหมด9ชิ้นนะครับคำว่า Redefine นะครับ ติดตั้งง่ายครับ มีจิ๊กหรือมีแบบไปให้ด้วยนะครับ ค้นหาวิธีการติดตั้งได้ใน YouTube นะครับ ชิ้นหน้าผ่านไปครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตามต่อนะครับ ชิ้นที่2ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่โอเคนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับ พร้อมกับคิ้วล้อนะฮะ คิ้วล้อเป็นดำเงานะครับเงาแวบๆแบบนี้เลยนะครับ6ชิ้นนะครับ นี่ครับคิ้วล้อหน้า1ชิ้นแล้วนะครับ มาดูที่คิ้วล้อหลังครับ คิ้วล้อหลังแบ่งเป็น2ชิ้นนะครับก็คือชิ้นตัวรถและชิ้นตรงประตูนะครับพอเวลาเราเปิดประตูตัวนี้จะแยกออกมานะครับแบบนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าคิ้วล้อใส่แล้วเป็นแบบนี้นะ ดำเงาสวยงามครับผมคิ้วล้อ6ชิ้นนะครับซ้ายขวาข้างละ3ตามต่อเลยครับผม นี่ฮะที่ไหนครับ กันกระแทกประตูนะฮะ4ชิ้นออกแบบใหม่เป็นสีขาวตัดดำเงานะฮะ นี่ครับเงาแวบเลยนะฮะตัวนี้ฮะโดนแสงไม่ได้เลยนะครับ4ชิ้นนะครับประตูหน้าและประตูหลังซ้ายและขวานะครับ ตามต่อกันไปที่ตัวนี้ฮะ ครอบบันไดนะครับซ้ายขวาตัวนี้จะเป็นครอบบันไดซ้ายขวานะครับตัวนี้ดำเงาอันนี้ดำด้านนะครับอันนี้สีเดียวกับตัวรถนะครับครอบทับไปเลยนะครับ ใช้พื้นบันไดเดิมนะครับ ของตัวรถนะฮะเราจะเห็นว่าพื้นบันไดเดิมนะครับภายใต้แบรนด์ Freeform เหมือนเดิมครับ โอเคนะครับเพิ่มของแต่งเล็กน้อยนะครับถ้วยรองมือเปิดนะครับ เป็นดำด้านนะครับ มีโลโก้ MU-X แดงด้วยนะครับพร้อมกับตัวนี้ฮะ กันรอยฝาถังนะครับกันฝาถังเป็นรอยด้วยนี่ครับครอบฝาถัง มีโลโก้ MU-X ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับด้านข้างจบกันไปนะครับ มาตามต่อที่ท้ายครับไฮไลท์อยู่ด้านท้ายนะครับสวยงามเลยนะครับนี่ฮะ VIP 4 ท่อกลมนะครับเป็นแบบนี้ ผมจะให้ดูนะฮะเอาชิ้นล่างก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นสเกิร์ตท้าย VIP 4 ท่อนะฮะงานท่อเป็นงานท่อสแตนเลสนะครับมีโลโก้คำว่า Redefine ด้วยนะครับ นี่ฮะ ติดตั้งเข้ารูปสวยงามครับ งานตรงรุ่นนะฮะตัวนี้ฮะ ไม่มีเจาะไม่ยิงซิลิโคนนะครับไม่ยิงนะครับไม่เจาะด้วยนะฮะตัวนี้ นี่ครับสีขาวนะครับ ตัดกับนี่ฮะบอลเงินตัดด้วยแดงนะครับ อันนี้เป็นบอล อันนี้เป็นบอลเข้มนะครับที่เรียกว่าเทาเข้มนะครับ อันนี้เป็นท่อ VIP นะครับ4ท่อนะครับเป็นท่อหลอกนะครับ ตัวนี้ฮะ เป็นสแตนเลสแท้นะครับ สีตัวนี้เป็นเมทัลลิกสวยงามมากครับ เราจะสังเกตนะครับว่าตัวนี้จะมี ตัวหนังสือเป็นแผ่นเพลทรุ่นใหม่นะครับ เป็นเพจอะคริลิกนะฮะตัวหนังสือนี้ปั๊มนูนเหมือนกันครับใช้คำว่า redefine นะฮะนิยามใหม่ของการแต่งรถนะครับ โอเคนะครับ ชิ้นท้ายผ่านไปครับ ไล่เรียงขึ้นมาครับนี่ครับกันรอยฝาท้ายมีมาให้นะครับลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะสำหรับกันรอยท้ายเวลายกของเข้าออกนะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวของจะเป็นรอยนะครับ นี่ครับ ตัวรถไม่ต้องกลัวนะฮะสีจะเป็นรอยนะครับมีกันรอยฝาท้ายมาให้นะครับกันรอยฝาท้ายนี่คุมเก็บมาเลยนะฮะนี่ฮะยาวแบบนี้ฮะมีโลโก้คำว่า MU-X นะครับเป็นดำด้านนะครับตัวนี้ครับ เป็นวัสดุ พลาสติกอย่างดีนะฮะตัวนี้ฮะปั๊มนูนด้วยนะครับ สวยงามเลยนะครับชิ้นนี้ โอเคผ่านไปครับขึ้นมาที่นี่ฮะ คิ้วบนป้ายทะเบียนนะครับเป็นดำเงาครับตัวนี้ฮะให้มาด้วยนะฮะในชุด ขาดไม่ได้เลยครับคาดเอวดีไซน์ใหม่นะครับจาก Freeform ครับเนี่ยฮะคาดเอวตัวนี้ไม่ใช่สั้นๆแล้วนะครับยาวมาถึงนี่เลยครับคลุมมาถึงด้านบนนะครับสร้างมิตินะฮะนี่ฮะ นะครับเราจะเห็น layer นะเห็นชั้นของตัววัสดุนะฮะเป็น 3D นะฮะหรือที่เรียกว่า3มิตินั่นเองนะครับ นี่ครับ ขึ้นมานี่ครับชั้นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยดำเงาครับ ลงมานะครับ นี่ครับ ยาวมาถึงด้านนี้เลยนะครับ ตัดครอบบนตัวหนังสือนะฮะตัวนี้ฮะโอเคมาดู ต่อนะครับชิ้นนี้ครับชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายเป็น ชิ้นนี่ครับ สเกิร์ตนะครับตัวบนนะครับ บางคนเรียกสเกิร์ตบนหรือแก๊ปบนนะครับ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ นี่ครับเว้าหลบไฟเบรกแบบนี้เลยนะครับด้านบนไม่ใช่เป็นยาวมานี่นะครับ ดูนะฮะตัดปุ๊บทำให้รถนั้นมีมิติสวยงามนะครับ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเราจะเห็นว่าตัวสปอยเลอร์ท้ายนะครับก็จะเต็มนี่เลยนะครับ เป็นลักษณะของงานนะครับเต็มไปเลยนะครับในรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ๆก็จะตัดเว้าหลบนะครับ ให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็ ถูกต้องตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับ เราดูรอบคันกันไปนะครับสวยๆนะครับคันนี้ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับ19ชิ้นนะฮะ19ชิ้นเลยนะครับนี่ครับ ขอบบันไดกันกระแทกประตูนะครับสวยๆ หน้าก็สวยครับ แต่งออกมาแล้วสวยงามจริงๆครับคันนี้ครับ ดูใหญ่บึกบึนเลยนะฮะ ยิ่งมีตัวหนังสือคำว่า Redefine นะครับด้านหน้านะครับสวยงามมากๆเลย นะครับยิ่งมองด้านข้างนี่มิติของรถกว้างขึ้นไปอีกครับใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับระหว่างด้านหน้ากับด้านท้ายพอใส่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้ายเข้าไปรถยื่นยาวออกมาอีกครับผม เป็นงานแต่งที่สวยงามและลงตัวจริงๆครับภายใต้แบรนด์ Freeform นะครับ19 ชิ้นชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ All New Mu-X 2021 อยู่นะฮะตัวนี้ฮะสนใจที่จะติดตั้งชุดแต่งนะครับชุดใหญ่แบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 081-953-7181 นะครับ ก็ฝากไว้ครับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ